สวัสดีครับ วันนี้ TalonGin ชวนคุณย้อนกลับไปที่โรงแรม Renaissance กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราย้อนรอยกันไปชมขนมหวานกันครับ เป็นขนมหวานที่น่าทานทุกชิ้นเลยครับ แล้วก็แต่ละชิ้นมีเอกลักษณ์และความอร่อยมากๆ จน TalonGin ประทับใจต้อง ย้อนกลับมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องของขนมหวานโดยตรงนะครับ คนที่ทำนี่ถือว่าเป็นคนที่สุดยอดฝีมือคนหนึ่งเพราะรายละเอียดของขนมหวานแต่ละอัน อร่อยน่าทานมากๆ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวเห็นเด่นชัด ถึงฝีมือในการทำและความปราณีตของรสชาตินะครับ ใครที่ชอบขนมหวานเนี่ยผมแนะนำว่า มาที่นี่รับรองว่าไม่พลาดจริงๆ เป็นความประทับใจอีกมุมหนึ่งนะฮะ คนที่ทำนี่ถือว่าสุดยอดครับจริงๆครับ แล้วก็มาทราบทีหลังว่าเป็นนายกสมาคมเบเกอรี่ด้วยนะฮะก็ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ไอเดียทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าสำหรับคนที่ชอบขนมหวานแล้ว ได้มาตรฐานในระดับที่เวลาเราต้องการการ relax กับขนมอร่อยๆ ไปที่นี่ถือว่าไม่ผิดหวังครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ TalonGin เขาบอกตามตรงเลยว่าปกติเป็นคนไม่ชอบทานขนมนะครับ แล้วก็ไม่ทานขนมหวานมากๆด้วย เพราะว่าทานแค่บางชิ้นบางคำเท่านั้นเอง แต่รอบนี้เนี่ย TalonGin ได้ชิมทุกอันเลยครับ แล้วก็ ประทับใจจริงๆครับ ในฐานะของคนที่ไม่ได้กินขนมหวานมากมายอะไรนะครับ แต่เป็น first impression สำหรับการได้ชิมขนมหวานที่ทานได้มากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ